ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมแต้มนะครับ ผมกับรายการเดกบ้าน วันนี้มาพูดเรื่อง คนไทยเริ่มแรกในอโยธยา <laughs> นะครับ ผมอาจจะดูเป็น topic ที่แบบไม่ค่อยบ้านเท่าไหร่ แต่ก็คือความเป็นมาคือผมอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมเป็นมติชนสุดสัปดาห์นะครับ แล้วก็จะมีคอลัมน์หนึ่งของคุณสุจินต์วงษ์เทศนะครับ ก็เป็นนักวิชาการนักวิจัยอะไรก็แล้วแต่แกชอบพูดเรื่องคนไทยอะไรต่างๆเนี่ย ถามว่ามันเกี่ยวกับบ้านยังไงจริงก็คือมันเป็นเรื่องของทำเลแล้วกันนะผมมองว่าอย่างนั้นแล้วก็ประเทศไทยก็เป็นทำเลหนึ่งที่ฮิตฮอตมากนะครับผมแล้วก็อยากจะรู้เล่าประวัติความเป็นมาของคนไทยนะครับผมว่าดราม่ามันเยอะมากมันสนุกมากๆแล้วก็คุณสุจินต์เนี่ยก็โดนดราม่าอัดเยอะมากนะครับผมเรื่องของความเป็นไทยคนไทยมาจากไหนอะไรไม่ใช่ไทยอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นดราม่า ตามอินเทอร์เน็ตอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งเข้าใจได้เพราะ ทุกคนมี background ความเข้าใจของความเป็นไทยต่างกันนะครับผมในมุมของผมเองในสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นคำเรียกชื่อ จิตสำนึกของตัวเองนะว่าฉันเป็นคนอะไรที่ไหนยังไงนะครับแต่ทางนี้ทาง นักวิชาการนักประวัติศาสตร์อย่างคุณสุจินต์เนี่ยก็จะมี เอาข้อมูลต่างๆมาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้ฟังดูแล้วก็มันก็จะช่วยเปิดโลกนะครับผมเห็นมุมต่างๆของโลกนี้นะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมในคอลัมน์เนี้ยผมว่าเป็น บังเอิญเป็นฉบับที่ค่อนข้างกระชับดีนะครับผมว่าคนไทยมาจากไหนนะครับ ผมเนี่ยก็เป็น FC การอ่านประวัติศาสตร์ไทยมาประมาณหนึ่งแล้วก็จะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับผมไม่เกิน10นาทีนะอันที่หนึ่ง คนไทยเนี่ย เราจะนับคนไทยเนี่ยมาจากสมัยแบบสุโขทัยสมัยอยุธยานะครับผมแต่จุดเนี้ย ทางคอลัมน์เนี่ยเริ่มเลยว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ย จากเอกสารทางการของต่างประเทศก็คือจีนนั่นแหละมีการพูดถึง รัฐทางแถบนี้นะใช้คำว่ารัฐนะเพราะสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีประเทศไทยเนาะ นึกถึงสมัย Game of Thrones หนังจากวงโบราณเนี่ยแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะดูแลกันเองระบบเจ้าพ่อระบบมาเฟียนะครับผมระบบกษัตริย์สมัยก่อนมันคือระบบ ผู้มีอำนาจนั่นแหละนะครับแล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ย ทางการจีนเนี่ยเขาก็ลงมานะครับผมคือไม่ใช่ประเทศจีนเนี่ยนะเป็นจักรวรรดิจีนอะไรก็แล้วแต่ราชวงศ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ลงมาแล้วมีการบันทึกว่า ในแถบเนี้ยมันมี2กลุ่มใหญ่ๆนะที่ดูแลตรงนี้อยู่นะครับผมก็คือกลุ่มสายหนึ่งก็คือกลุ่ม สายสุพรรณเพชรบุรีนะครับผมดูทางฟากนี้ ตรงนี้ และกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มละโวนะครับผม2กลุ่มนี้ต่างกันยังไงนะครับคือจาก อันเนี้ยเขาใช้คำว่าก่อนอโยธยาเนี่ยไม่มีคนเรียกตัวเองว่าคนไทยนะครับเพราะสมัยนั้นเนี่ยลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีหลายชาติพันธุ์ อยู่ปนกันเช่นกลุ่มสยามกับกลุ่มขอมนะครับผมโดยเขานิยามว่ากลุ่มสยามเนี่ยคืออะไรกลุ่มสยามเนี่ยคือแกจะจี้มาก เป็นคนไม่ไทยมีหลายชาติพันธุ์แต่พูดภาษาไทยรวมกัน นะครับผมภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษากลางในการสื่อสารคุณต้องนึกนะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือพูดง่ายๆแต่ละหมู่บ้านไม่มีภาษาของตัวเองกันหมดนะครับผมแต่สุดท้ายยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเวลามึงต้องเดินไปซื้อของไปเที่ยว ไปเจรจาอะไรเนี่ยมันต้องมีภาษากลางนะครับผมซึ่งภาษากลางที่ใช้ในกลุ่ม พื้นที่แถบนี้หรือกลุ่มคนในโซนเนี้ยนะครับ เราใช้คำว่าคน ใช้ว่าคนสยามคือคนที่พูดภาษาตระกูลไทยไตนะครับผมซึ่งจริงๆเขาอยู่แถบนี้ก็เป็นทุกที่แหละแต่ว่าในพระภูมิในโซนนี้ก็คือนี่จะแน่นหนาหน่อยนะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มขอมนะครับผมลักษณะเดียวกันมีหลายชาติพันธุ์นะครับผมพูดภาษาเขมรเป็นภาษาทางการถูกเรียกว่าขอมนะครับผมแต่แกโน้ตได้ว่าเป็นคำคือเป็นคำแปลงมาจากว่า คนที่ลุ่มนะครับผมเพราะจริงๆคนแถบนี้จะมีที่ราบสูงนะครับบนภูเขากับที่ลุ่มนะครับผม โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สองกลุ่มเนี้ยมาจุดหนึ่งเนี่ยคือเขาก็อ่ะ รวมทีมกันนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่ พระนครศรีอยุธยาหรืออโยธยาที่แกพูดถึงเนี่ยก็คือเหมือนพูดง่ายสองรัฐเนี้ยสองตระกูลเนี้ยนะครับผมมาปะรวมกันนะครับผมแล้วก็ตั้งกลุ่มใหม่ขึ้นมานะครับ คนไทยมีรากเหง้าจากชาวสยามที่ต่อไปเรียกตนเองว่าคนไทยและถูกเรียก ตัวเองว่าคนไทยหลังจากเริ่มรับเถรวาทหรือศาสนาพุทธแบบลังกา นะครับผม พูดง่ายๆพอมันเกิดการรวมกลุ่มตรงอยุธยาเนี่ยพูดง่ายๆคือไอ้กลุ่มคนที่พูดภาษาลูกครึ่งระหว่างไทยไตกับ ขอมเขมรเนี่ยก็รวมกันแล้วก็นิยามตัวเองว่าเป็นคนกลุ่มใหม่ขึ้นมาว่าเป็นคนไทย นะครับผมก็คือจุดเนี้ยมันเริ่มมาจากตรงนี้นะครับผมซึ่งจริงอ่ะคือถ้าคุณนึกถึงการ์ตูนหรือเกมหรือหนังประวัติศาสตร์เก่าๆเนี่ยจริงมันเข้าใจง่ายมากสองตระกูลสองเผ่านะครับผมปกครองตัวเองใหญ่ขึ้นใหญ่ใหญ่ขึ้นแน่นอนว่ากลุ่มวัฒนธรรมเนี้ยกลุ่มคนไทยเนี่ยจริงเขาอยู่ตามแถบนี้กันหมด นะครับผม คือเนี่ยในหนังสือเนี่ยก็นิยามบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มคนที่พูดภาษาไทยไตเนี่ยก็กระจายอยู่ ตามแถบลุ่มแม่น้ำเนี่ยตามยิงก็เป็นกลุ่มแนวพวกสันเขานะครับผมเนี่ยจากนี้ก็หิมาลัยนะครับอันนี้เป็นแม่น้ำพรหมบุตรนะครับผมมีพวกกลุ่มคนที่พูดภาษาตระกูลไทยเหมือนกันอันนี้แม่น้ำโขง อันนี้แม่น้ำดำแม่น้ำแดงนะครับทางฝั่งเวียดนามนี้แม่น้ำสารวิน จริงแม่น้ำไม่แน่ใจว่าทำไมแม่น้ำอิรวดีตรงพม่าเนี่ยเขาไม่พูดถึงแล้วก็ตรงนี้เป็นแม่น้ำกลุ่มเจ้าพระยานะครับพูดง่ายๆคือกลุ่มคนที่พูดภาษาไทยไตเนี่ยนะครับเขาก็จะพูดกันอยู่ตามแนวเส้นพวกนี้นะครับเพราะว่าพูดง่ายๆก็คือ มันจะมีกลุ่มทะเลค้าขายกลุ่มพวกนี้ก็จะเดินค้าขายของกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคือเขาก็คงนิยามตัวเองหรือถูกเรียกว่าเอ้ยอันนี้คือคนไทยคือคนสยามนะครับผมแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นคนสัญชาติอะไรเพราะสมัยนั้นยังไม่มีสัญชาติมันก็เรียกรวมๆกันเป็นประมาณนั้น นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกลุ่มคนสยามเองอ่ะก็จะมีตั้งเมืองของตัวเองนะครับผมก็เหมือนเมืองในแถบเนี่ย เพชรบุรีนะครับผมกลุ่มเนี่ยทางกลุ่มเวียงจันทร์ทางกลุ่มไทยใหญ่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเขาจะมีกลุ่มเมืองตัวเองเขาก็ตั้งเมืองตัวเองกันขึ้นมานะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนที่เราบอกไปว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอเขา รวมเซตกันได้แล้วเขาก็แบบ ฉันก็จะมีความเชื่อรับวัฒนธรรมใหม่ๆเรื่องอะไรใหม่ๆมาเนี่ยที่เขาจะเริ่มแตกสายแล้วต่อให้ต้นทานจะมาเหมือนกันเนี่ยกลุ่มคน ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยพอได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธจากลังกาวงเข้ามาเนี่ยก็ มีเกิดการนิยามตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับผมก็จะเรียกว่าตัวเองว่าคนไทยนะครับผมซึ่งจริงๆคำว่าคนไทยเนี่ย คือสมัยนี้คงเราคงได้ยินคำว่าไทยบ้านเนาะ มันจะมีไทยบ้านผู้ไทยไทยใหญ่ไทยน้อยไทยลาวไทยลื้อไทยอาหมเนี่ย จริงๆคำว่าไทยเนี่ยมันเหมือนคำว่าคนนะมันก็คือแบบคนที่ไทยบ้านก็คือคนบ้านๆนะไทยใหญ่ไทยน้อยเนี่ยก็คือแบบมันเป็นเรียกลักษณะ character ไทยสูงไทยต่ำอะไรประมาณนี้มันจะเป็นเรื่อง location อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคำว่าไทยเนี่ยมันเป็นคำว่าคน มันจะเป็นคำ กว้างๆแล้วก็พอถึงจุดนึงเนี่ยพอทุกคนต่างเติบโตแยกย้ายนะครับผมคือ แต่ละพื้นที่เนี่ยเขาพัฒนา culture ของตัวเองแตกสายออกไปนะครับผม ใครเคยดูคลิปคุณพิกพลอยนะจริงเขาเคยไปกลุ่มตระกูล ไทยอาหมที่อยู่ทางตอนเหนือของอินเดียนะครับตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีกลุ่มเป็นคนพูด ปัจจุบันเนี่ยคงมีรากศัพท์ราก culture อะไรบางอย่างที่มีความคล้ายๆกับคนไทยนะแต่อย่าไปบอกว่าเขาเหมือนคนไทยนะเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับผมเขาเรียกตัวเองว่าไทยอาหมแล้วเขาก็รู้ว่าสาแรกเขาเนี่ยต้นตระกูลมันมาชนเขาเนี่ยอาจจะมี ความเหมือนกันในแง่ของ culture อะไรบางอย่างกินข้าวยกใต้ถุนสูงอะไรพวกนี้มันจะมีอยู่ ไทยลื้อตรง12ปันนาหรือกลุ่มจ้วงตรงกวางสีตรงทางใต้ของจีนเนี่ยคือ เขาพูดภาษาตระกูลไทยไตอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วแต่แค่จิตสำนึกเขาในหัวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เป็นคนไทยในความหมายที่ว่าไม่ใช่ from Thailand นะครับผมคือพูดง่ายคือฉันไม่ใช่คนเจ้าพระยาฉันพูดภาษาเนี้ยแล้วฉันก็เป็นคน กวางสีเป็นคนจ้วงนะครับผมจริงๆมีทางเวียดนามเองเนี่ยตรงนี้เป็นพวกกลุ่มใช้คำว่าแม่น้ำดำแม่น้ำแดงนี่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีเขาเรียกว่าไทยดำถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีความ มันจะมีคือคนไทยจะรู้สึกว่าโอ้เหมือนคนไทยเลยแต่จริงๆแล้วไม่เขาก็อยู่แบบนี้กันมาตั้งนานแล้วล่ะอยู่พอๆกับเรานั่นแหละแต่เขาแค่ไม่เคยนิยามตัวเองว่าเป็นคน ประเทศไทยนะครับผม ก็ จะเป็นคร่าวๆ <laughs> ประมาณนี้ว่าคนไทยมาจากไหนอาจจะเล่าไม่รู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องแต่คิดว่าจะแชร์ มุมความเป็นไทยในอีกมุมหนึ่งนะครับผมแล้วก็อาจจะมาแลกเปลี่ยนกันก็ได้ว่าไอ้คนไทยความหมายตรงเนี้ยมันตรงกับความเชื่อของคุณหรือเปล่า นะครับผมแต่ที่สำคัญเนี่ย character ที่น่าสนใจก็คือ กลุ่มตระกูลไทยไตเนี่ยคือทุกคนก็แตก กระจายเป็นของตัวเองหมดแต่ว่ากลุ่มไทยเจ้าพระยาเนี่ยจริงๆก็ถือว่าต้องพูดว่าเขา คือกลุ่มอำนาจเขาโตขึ้นจนแบบครอบครอง รัฐที่มันใหญ่ขึ้นขนาดนี้ได้นะก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันกลุ่มไทยเจ้าพระยา นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าแล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นจุดสายทางสำคัญของรัฐไทยในปัจจุบันที่สร้างจิตสำนึกว่าความเป็นไทยเป็นยังไงนะครับผม คุณลองคิดดูถ้าแบบมีผู้นำคนหนึ่งแม่งบอกว่าเอ้ย ถ้าคุณเคยได้ยินพวกคนอุยกูเนาะอุยกูเนี่ยอยู่ทางจีนเนาะอันนั้นเขานิยามความเป็นเติร์กนี่ไปอยู่ดันตุรกีเลยแต่ถ้าผู้นำชาตินิยมคนใดคนหนึ่งของประเทศไทยนิยามขึ้นมาว่าเอ้ย รวบรวมพี่น้องชาว ไทยไตทั้งหมดเนี่ย แล้วมันนิยามอย่างเงี้ยโอ้โห เดือดนะครับผมก็จะเป็น เรื่องประมาณนี้แล้วกันว่าคนไทยเอามาจากไหนนะครับผมนี่เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะแล้วก็อ้างอิงจากหนังสือแกเองหนังสือที่ผมอ่านเองส่วนตัวอะไรเองก็ดีนะครับผมก็จะเป็นไปได้นะครับจะมีเกร็ดอีกนิดนึง ไม่รู้คลิปคุณพิกพลอยหรือเปล่าคือเขาก็เคยไป กลุ่มคนไทยที่อยู่ตามตรงนี้นะครับทางแถบมาเลนะครับผมก็จริงๆก็อะไรพวกนี้มันก็จะมีอยู่มันจะเป็น เขาเรียกว่ามรดกทางวัฒนธรรมทาง culture ทางสายเลือดอะไรเงี้ยก็จะมีกลุ่มคนไทยในเนี่ยเกดะเนี่ยที่ ยังพูด ภาษาตระกูลไทยไตแต่ออกจะเป็น ทางใต้เนาะสำเนียงทางใต้ศัพท์ทางใต้ศัพท์โบราณศัพท์เก่าศัพท์ที่คนไทยกรุงเทพนะไม่พูดนะครับผมอย่างภาษาไทยที่ผมพูดตอนเนี้ย มันก็เป็นภาษาไทยกรุงเทพ ผมเป็นภาษากรุงเทพเลยไปหน่อยเนี่ย สมุทรปราการสมุทรสาคร นนท์อยุธยาเนี่ยเขาก็พูดไม่เหมือนคนกรุงเทพนะคนกรุงเทพก็จะมีภาษาของตัวเองแต่ทั้งนั้นเนี่ยภาษากรุงเทพเนี่ยใหญ่สุดมีอำนาจมากที่สุด ปกครองทุกคนบังคับให้ทุกคนใช้นะครับผมเห็นไหมว่าจริงๆแล้ว ภาษาเชื้อชาติวัฒนธรรม สัญชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากๆนะครับผมแล้วเป็นเรื่องที่สนุกมากๆและไม่ควรเอามาประเด็นเป็นการโจมตีคนอื่นนะครับผมไม่มีใครดีกว่าใครอะไรประมาณนี้ทุกอย่างมันมีรากเหง้าของตัวเอง แล้วก็หลังๆเนี่ยผมว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะสืบว่าพื้นที่ตรงเนี้ย location เนี้ย คนเข้าออก พัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมพูดถึงเรื่องเด็กบ้าน จะเป็น location ที่ใหญ่หน่อยแต่ก็ ผมว่า น่าสนใจดีนะครับผมแล้วก็เลยมาแชร์กันให้ฟังก็จะเป็นเรื่องของ อโยธยา <laughs> หรือคนไทยเนี่ยมาจากไหนนะครับผมยังไงถ้าชอบหรืองงยังไงก็คอมเมนต์กดลงกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ